สบายดีพี่น้องฝั่งลาวและพี่น้องฝั่งไทยเนาะ และก็ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำเนาะมื้อนี้เฮาก็สิพามา เบิ่งเนาะกับบรรยากาศหลังจากที่ว่า เฮา เฮ็ดภารกิจแล้วเนาะเทอาหารเนาะเพราะว่าเฮาเลี้ยงไก่เฮาก็มาเลาะอยู่สวนเนาะว่า เฮาเฮ็ดหยังแหน่วิธีแต่ละมื้อเฮาเนาะอืมเฮาก็บางเทื่อเฮาก็มาเลาะเล่นอยู่สวนเนาะ บ่บ่มีหยังเฮ็ดหั้นนะพี่น้องบ่มีงานนั่นนะสมมุติว่ามันก็ งานอิสระอีกแบบหนึ่งเนาะเฮาก็มาเลาะเล่นอยู่สวน มามาเบิ่งให้เพิ่นเนาะว่า ออกบ่ดอกออกบ่บางเทื่อเพิ่นบ่ได้มาเฮาก็จะได้ รดน้ำต้นไม้เนาะถือว่าเป็นต้นมังคุดพี่น้อง ถือว่าเป็นต้นมังคุด เนาะเพิ่นก็ให้เฮาเบิ่งให้จังซี่นะ บางเทื่อก็ได้บางเทื่อเพิ่นก็มีค่าผลตอบแทนบางเล็กน้อยเนาะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับที่คนที่ว่า มาเฮ็ดงานใหม่ๆสำหรับว่าคนที่อยากมาเฮ็ดงานสวนเนาะแต่ว่าตัวข้าพเจ้านี้ บ่ได้เฮ็ดงานสวนเนาะเป็นเฮ็ดงานเลี้ยงไก่เนาะแต่ว่า เฮามาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ อยู่ในสวนถือว่าเป็น เป็นการผ่อนคลายนะหลังจากเฮาเฮ็ดเวียกเนาะมาเมื่อยแล้วจังซี่มันก็เริ่ม กำลังสิออกดอกเนาะ ตอนนี้มันกำลังเริ่มสิออกดอกพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งกันนี่เห็นปะ เนี่ยมันเป็นดอกๆเนี่ย หลังจากที่ว่า มันออกมนๆจังซี่นะพี่น้อง มันออกมนๆจังซี่นะนี่เห็นปะ มันออกมนๆจังซี่นี่ แล้วมันก็สิ ออกดอกอีกเนาะมันสิบาน สิบานอีกเทื่อนึงเนาะ สิบานแล้วก็อาจจะเป็นมากทีนี้เนาะ แล้วก็ สิพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะหลังจากที่ว่าเฮา แล้วจากการเฮ็ดงานเล้าไก่เฮาแล้วเฮาก็จะ มา เก็บ หมากไม้อยู่ในสวนนี่เนาะ สมมุติว่าหน้าหมากไม้ก็น่าจะเป็นเมษาพุ่นแหล้วเนาะก่อนที่จะ ได้เก็บเนาะช่วงสงกรานต์จังซี่เนาะ อืม จะเป็นฤดูของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ปลูกหลายอย่างเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาเลาะชมบรรยากาศในสวนเนาะ เพิ่นก็ปลูกหลายอย่างเนาะ อืม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลาะเบิ่งกันเนาะ ที่นี่ก็เป็น มีต้นทุเรียนพร้อมพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นทุเรียน เนาะ ก็จะมี หลายเพิ่นปลูกเนาะ นี่เพิ่นก็พอดีต้นทุเรียน กำลังเป็นดอกพี่น้อง หลังจากที่มันออกนี่มันก็ จะ มีมากอีกเทื่อนึงเนาะจะเป็น จะออกดอกแล้วก็จะดอกหล่นเนาะ แล้วก็จะมี หลายๆอย่างเป็นส่วนคล้ายๆส่วนผสมพี่น้อง มันก็จะมี ปลูกพลูพร้อมพี่น้อง ปลูกใบพลูเคี้ยวเฮานี่เนาะ ถือว่า ปลูกหมดเนาะที่อยู่ในนี่ จะมี พลูเคี้ยวนำ เนาะ บางทีก็เขาเอาไป เฮ็ดห่อเมี่ยงจังซี่นะเฮ็ดทำพิธีกรรมเนาะตามความเชื่อ เนาะ จะมีพลูนำเนาะ แล้วก็มีมีหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็จะมี บักหุ่ง ที่มีหลายๆอย่างที่อยู่ในสวนนี่เนาะ จะมี บักหุ่งพี่น้องกิน สบายอยากกินบักหุ่งก็ได้เนาะ ถือว่า ง่ายๆเนาะ เออ ถือว่าเราอยู่ในสวนนี่ถือว่า บ่ได้ซื้อประเภทบักหุ่งมาอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไป เบิ่ง อีกเนาะว่าสิมีหยังแหน่